สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่ คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับลุยกันต่อมีลีกใหญ่ๆเตะกันเพียบเลยครับผมเลือกเอาเกมเวลา5ทุ่มนะครับกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับโตริโน่จะเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าโตริโน่มีอยู่ 25 แต้มครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้อินเตอร์มิลานมา 0-1 นะครับซิโมเน่ แวร์ดี้กับอันเดีย เวรติยังเจ็บลงไม่ได้แต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ3แนวรุกจะเป็นเดนิส ปลาตอันโตนิโอ ซานาเบรียแล้วก็โยซิป เบรคาโลฝั่งของฟิออเรนติน่า32 แต้มครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอเวโรนา1-1 นะครับ3แนวรุกเหมือนเดิมครับโคเซ่กาเยคอนนิโคลัสกอนซาเลสแล้วก็ข้างหน้าเป็นดูชันวลาโฮวิชกองหน้าที่กำลังได้รับการจับตามองทั่วยุโรปนะครับเกมแรกที่เจอกันฟิออเปิดบ้านชนะ 2-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายังยกให้ฟิออเรนติน่าบุกมาเหนือกว่าคือด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยฟิออจะดูเหลื่อมนิดๆนะครับแต่ว่าโตริโน่ช่วงหลังก็ยกระดับขึ้นมาได้นะครับก่อนหน้านี้ไม่แพ้มา4เกมนะครับเพิ่งจะมาแพ้อินเตอร์เกมล่าสุดก็เป็นการแพ้แบบเข้าใจได้นะครับเพราะว่าบุกไปแพ้ทีมจากฝูงอย่างอินเตอร์ครับผมมองว่าไม่ง่ายกับการที่ฟิออจะบุกมาชนะโตริโน่ถึงถิ่นซึ่งเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีนะครับโตริโน่วัดใจโตริโน่ครับผมมองว่าคืนวันนี้มีแต้มครับไม่1ก็3คะแนนนะครับดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่กระทิงหินโตริโน่ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันเลยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดได้เลยนะครับวันนี้พาไปดูกันที่ฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับลีกเดอร์ลีกรองของแดนน้ำหอมเขานะครับคู่นี้น่าลุ้นน่าเชียร์มาก ตี 2:45 นาทีรองจ่าฝูงตูลูสนะครับพบบ๊วยอย่างนองซี่นะตูลูสชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับส่วนนองซี่ชนะ2แพ้3จาก5นัดล่าสุดนะครับ head to head นองซี่ไปลองตูลูสชัดเจนครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันเองเนี่ยนองซี่ไม่เคยชนะตูลูสเลยนะครับเสมอได้2นัดและแพ้ตูลูสไป3เกมนะครับดูตัวผู้เล่นกันนะครับเจ้าถิ่นรองจ่าฝูงตูลูสวันนี้ครับรัสมุสนิโคไลเซนนะครับบรังโกฟานเดนโบแมนนะครับและกองหน้าอย่างริสฮีลี่นั่นเองนะส่วนนองซี่ครับมีโทมัสบาซิล่านิลเอลอานาอุยนะครับและกองหน้าอย่างแอนดรูยุงคู่นี้ตูลูสเล่นในบ้าน บังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัว2ประตูห่างขึ้นไปเนี่ยแฟนๆเฮกันยับเยินลั่นๆเลยซึ่งจะนำอยู่แล้ว1ประตูกับ3แต้มตูลูสดูดีกว่าในบ้านนะครับนองซี่ไม่น่าต้านทานไหวลุ้นแค่สกอร์ขาดซึ่งดูแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นสูงนะครับมองเจ้าถิ่นนะครับวันนี้สำหรับที่เด็ดเจ๊ดำ ตูลูส ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้เลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมกับต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่เลือกมาจากในอังกฤษเป็นบอลถ้วยนะครับ FA คัพในเวลาตี 2:55 เราไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแอสตันวิลล่านะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นวิลล่าเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับยูไนเต็ดเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับแพ้มาเกมล่าสุดเนี่ยแหละฮะแพ้คาบ้านต่อวูฟแฮมตัน1-0ครับส่วนทางวิลล่าเนี่ยชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้เหมือนกันครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา2-1ในบอลลีกนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามครับวันนี้แมนยูเกมรับน่าจะได้ลงต่อเนื่องครับฟิลโจนส์นะครับตรงกลางเจสซี่ลินการ์ดหน้าเป้าก็จะเป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดครับส่วนทางวิลล่าข้างหลังจะมีทางไทโรนมิงส์ครับตรงกลางโอลิวัตกินส์ลิมเซนนะครับลากเลยหน้าเป้าก็น่าจะเป็นทางแดนนี่อิงส์แหละนะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดแพ้มาแบบเกมล่าสุดแบบเล่นแย่มากนะครับรูปเกมเนี่ยดูไม่ได้เลยแล้วก็เห็นว่าข่าวว่ามีปัญหาในทีมค่อนข้างจะหนักนะครับมีปัญหาเยอะพอสมควรต้องมาเจอวิลล่าที่แม้จะแพ้มาเกมล่าสุดเหมือนกันแต่ว่าทีมเนี่ยตั้งแต่เจอราร์ดเข้ามาทำเนี่ยมีบุคลิกคล้ายๆกับโค้ชครับคือถ้าแพ้เนี่ยเจอทีมใหญ่ก็ไม่แพ้ขาดครับถึงแม้จะยื้อได้ด้วยซ้ำไปนะครับทีมนี้วิลล่าสู้ตายนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วแมนยูไนเต็ดแม้จะเล่นในบ้านแต่ว่ายังอยู่ในสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับผมว่าอย่างนั้นครับแล้วก็วิลล่าเนี่ยผมมองว่าวันนี้แค่น่าจะต้องการมายื้อนะครับแล้วก็ยันให้ได้เพื่อไปเน้นในแมตช์หน้าที่จะไป replay กันที่วิลล่าพาร์คนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมดูแล้วน่าจะจบที่ผลเสมอกันเนี่ยยุติธรรมที่สุดครับผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยก็มาตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีข้อมูลดีๆจากพวกเรา3คนอัปเดตกันทุกวันครับรวมไปถึงของรางวัลและเกมที่จะได้เล่นกันในแต่ละวันด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ